อ่าสวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะครับเมื่อสักครู่นี่เคลื่อนตัวออกจาก จุดรวมพลนะครับย้ายมารวมอีกที่หนึ่ง
น้ำสูงมันเฮี้ยนเลยมันมาสูงเฮี้ยนเลยมัน
นี่ทีมงานสายบุญ หลังจาก ไปช่วยบ้านไฟไหม้เสร็จสับเรียบร้อยครับ
น้ำสูงเฮี้ยนเลยได้เฮี้ยนไหมวะ
มาพบปะสังสรรค์กันหน่อยละ เฮาอยู่ใสนี่เฮาอยู่ใสเนี่ย
ร้านบุญอนันต์วัสดุครับ
ร้านหยังกันนะ
บุญอนันต์วัสดุ หจกทรัพย์อนันต์
เราซื้ออย่างแน่ซื้อไม้ซื้อมั่นซื้อ
ไม่ชื่อเขาชื่อร้านวัสดุ
ซื้อสุยางสุแนวเลย
งานครับ เอาสั่งมานำเอาไปหันหลัง
นี่ครับเตามาแล้วครับ เตามาแล้ว
เอาสั่งอยู่มาแล้ววัดเช็คเสียงความเร็วเดี๋ยวเราสั่งวัดวัดเลย
ฮะ โอโอเคโอเค ใส่คัดไล่ๆโอ้นี่ สีจากบาทก่อนนะ
สี่หมื่นนะ สามหมื่น
สามหมื่นติ สามหมื่นคันนี้ เฉพาะสี
เสียพัดไม่ใช่หรอ บ่แม่นไอ้นั่นแม่
โคมไฟนี่พร้อมขึ้นไฟแล้วครับ เตรียมตัวเป็นรถไฟแล้ว
คันนี้เหลือสปอร์ตไลท์เป็นรถไฟเหมือนกันละ คันนี้ขายได้นี่คันนี้ขายได้เสีย
อันนี้ถ้าเฉพาะไฟนี่เบิดจากบาทแล้วเนี่ย
โอ้ไรเนี่ย
พอสองหมื่นไป เฉพาะไฟซื้อ
ไฟ มันโดนไประ
ยะเวลา
มันขาดอีกเก้าดวงกำลังมา
คันนั้นคันมันเห็น
อ๋อราวนี้เพิ่งใส่ใหม่ใช่ไหม
คันนั้นหนาฝนยังสิพากันดำเนินการ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งจากหัว
หกแถว
ว่าเขาเอาเขาไปเห็นคิวไม่อยู่ค่ะ
ต่อไปต่อไปมันก็จะลามลงมาข้างล่างครับ
ล่ามอยู่ครับเดี๋ยวล่ามอยู่
ลามอีกเยอะเนาะ
หลักก็ใหญ่วัน
ใครอยู่ดอก ใครอยู่แต่งรถเมียบ่ดา ผู้ใดแต่งรถ
เป้าสวดแม่สุมือนี่แต่งไหน
เตี้ย
บ่มีเมียครับ
เวลากินสู้ได้
เห็นยังไงเนาะบัดนี้
ได้ปะ
รถงามปานนี้บ่มีเมียเนี่ยมันเสียได้อยู่บ่บัดนี้เนาะ
บ่มีใหญ่เอาเรามากินนะ
<laughs> นี่ครับพี่น้องร้อยเอ็ดครับ มาร้อยเอ็ดเอาเว้าเล่าเด้อบัดนี้
ไหนบ้านมาเดี๋ยวต้อง
เขาถือไปนั่นได้เลยแค่ฟังหนังงามเลย นี่ว่าถ้าดวงเห็นเจ้าพอดีเลย
ครับ นั่งอยู่นี่มีแต่เท่าแก่ร้อยล้านทั้งนั้นเลย ไปเส้นไว้สุราษฎร์น่ะนะ
มีเวียดนามที่ไหนกว่านะ
นี่โซนนี้รถแจมๆรถแจมๆนี่บ่งบอกครับ พื้นฐาน การงานจะต้องรุ่งเรืองแน่นอน แล้วมีแต่คนหุ่นดีๆด้วยครับ อุดมสมบูรณ์ครับ